สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามาตามช่องทางต่างๆนะครับ ที่วันนี้ต้องการจะมาทราบว่า Butterfly ของเรานะครับเป็นใครนะครับ และเราจะสามารถช่วยเหลือ support การทำธุรกิจของคุณในแง่ของทาง Affiliate หรือว่าจะเป็นโอกาสธุรกิจใหญ่ๆ วันนี้ที่คุณมองหาในการทำงานทั้งออนไลน์และออฟไลน์ในการสร้างรายได้อาจจะเป็นรายได้ช่องทางที่สองหรือช่องทางเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับนอตธนกฤษนะครับจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าวันนี้ Butterfly ของเราเป็นใครนะครับ partner ของเรานะครับเป็นใครนะครับและเราจะสามารถทำอะไรกับตลาดณวันนี้ได้บ้างผ่าน Butterfly ของเรานะครับวันนี้ครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทีมงานของ Butterfly เรานะครับชื่อย่อก็คือ บี ที เอฟ นะครับ ตามสโลแกนเลยถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะสำเร็จนะครับคุณสามารถทำด้วยการมีทีมที่ดีได้แต่ถ้าวันนี้คุณต้องการตามหาความฝันของคุณนะครับที่ Butterfly ให้คุณได้แน่นอนในทีมงาน Butterfly เราครับเราเป็นระบบที่เชี่ยวชาญในการทำงานและสอนงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือว่าการที่จะขยายธุรกิจเป็นวงกว้างนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับแต่ว่ารวมถึงต่างประเทศด้วยเรามีระบบในการ support การเรียนรู้ครับทั้งเรื่องของตัวเว็บไซต์เรื่องของออนไลน์เรื่องของการ training on-site เพื่อทำให้คุณเป็น professional มากที่สุดในการทำงานนั่นเองนะครับซึ่งในกลุ่มของเราครับเราก็จะมี Key Leader มากมายหลายท่านนะครับที่เรียกว่าทำงานนะครับในแต่ละภาคส่วนในการดูแล support เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบลับของเรานะครับหรือว่าจะเป็นระบบการ training ระบบการสอนระบบการ coaching รวมถึงการจับมือสอนทำงานในทุกๆขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยนะครับไม่เคยสร้างธุรกิจไม่เคยขายสินค้าออนไลน์ไม่เคยทำธุรกิจบนโลกออนไลน์มาก่อนเราจะทำได้หรือเปล่าบางทีเราสงสัยตัวเองใช่ไหมฮะ ไม่ต้องห่วงครับทันทีที่คุณเข้ามาใน Butterfly ของเรานี่คือ Key Leader ที่จะคอยจับมือคุณทำในแต่ละขั้นตอนให้คุณค่อยๆเรียนรู้และทำงานเป็นมืออาชีพไวที่สุดเพราะถ้าเราเป็นมืออาชีพแล้วหลังจากนั้นเราจะสามารถสร้างผลลัพธ์ด้วยตัวของเราเองได้อย่างแน่นอนนะซึ่งวันนี้จุดดีจุดเด่นของ Butterfly ของเราที่มีความแตกต่างและสามารถเป็นธุรกิจที่ทำให้คุณต่อยอดไปได้แบบไร้ความเสี่ยงเนี่ยคืออะไรบ้างมีอยู่สิบข้อหลักตามนี้เลยนะครับข้อแรกเลยนะฮะเราสามารถทำได้ในตลาดทั้งประเทศและต่างประเทศหมายถึงว่าในประเทศไทยและต่างประเทศหรือในประเทศที่คุณอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็ตามและต่างประเทศที่คุณไม่ได้อยู่ด้วยนะครับเช่นวันนี้คุณอยู่ที่อาจจะฟังมาจากอเมริกานะครับเราก็สามารถทำงานสร้างยอดขายสร้างวอลลุ่มขายข้ามทวีปข้ามประเทศได้แบบไร้รอยต่อเลยผมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าวันนี้เนี่ยเราอาจจะแบบมีความกังวลว่ากำลังซื้อคนรอบข้างเราหรือคนในประเทศเราตอนนี้เอฟเฟกต์ยังไงก็ตามนะครับเราสามารถที่จะไปเก็บเม็ดเงินของต่างประเทศได้แบบไร้รอยต่อข้อที่สองฮะเรามีสินค้าที่ดีที่สุดที่เลือกมาแล้วจากงานวิจัยระดับโลกนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้คนให้ดียิ่งขึ้นจริงๆนะครับผมว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นการที่ลูกค้าซื้อสินค้าหนึ่งครั้งแต่ว่ามันต้องเป็นการที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าชิ้นเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าเนี่ยจะซื้อสินค้าซ้ำมันต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพ Butterfly เราเลือกสินค้าเยอะมากๆจาก partner หลากหลายเจ้านะครับ ซึ่งเราก็ได้ partner ท่านนี้ที่เรียกว่ามีสินค้าที่มีงานวิจัยรองรับมีมาตรฐานการผลิตสูงที่สุดในโลก และมีเทคโนโลยีที่ไม่มีใครสามารถทำได้ ข้อที่สามครับเรามีแอปพลิเคชันในการส่งเสริมการขาย และก็การขยายตลาดทั่วโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อให้สอดคล้องกับข้อแรก ทีนี้หลายๆคนเลยคิดว่าเอ๊ะแล้วมันจะทำได้ยังไงบ้างในแอปพลิเคชันเหล่านี้แหละครับจะสามารถทำให้คุณต่อยอดได้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตอนหลังว่าจะต้องทำยังไงนะฮะข้อที่สี่ครับการจ่ายค่าตอบแทนหลากหลายช่องทางแฟร์แม่นยำและตรงเวลาผมดำเนินธุรกิจมา สิบห้า ปี ในการทำธุรกิจนะครับร่วมกับ partner ของเรากับ Butterfly เนี่ยไม่เคยมีแม้แต่เดือนเดียวที่ได้รับคอมมิชชั่นหรือว่าได้รับ profit ที่ late หรือไม่ตรงแม้จะแม้แต่จุดทศนิยมก็ตามนะครับนี่คือความเชื่อมั่นผมว่า เรื่องนี้สำคัญน่าจะที่สุดสำหรับทุกคนนะเพราะว่าเราทำงานเราก็ไม่ไม่ได้ทำการกุศลถูกไหมฮะทุกคนเราต้องการทำงานเพื่อเราต้องการรายได้เข้ามาและต้องเป็นรายได้ที่ถูกต้องและที่สำคัญคือมันต้องโปร่งใสแม่นยำนะครับข้อนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับข้อที่ห้าครับ ไม่มีค่าสมาชิกแรกเข้าหรือว่าการเสียค่าต่ออายุต่อปีแต่อย่างใดไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้นะครับวันนี้คุณสามารถเข้าไปในลิงก์เพื่อสามารถ activate เป็นสมาชิกกับ Butterfly ของเรานะครับได้อย่างทันทีแบบไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับข้อที่หกครับเราเป็นระบบ dropship แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแลทั้ง stock และก็ logistics ทั่วโลกพูดง่ายๆคือคำว่า global dropship แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง global dropship คืออะไรหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยเราจะนั่งอยู่ที่ประเทศไทยเนาะอ่านั่งอยู่ในกรุงเทพนะครับมีออเดอร์ ที่เราจะต้องสั่งสั่งไปต่างจังหวัดเราไม่จำเป็นต้องเอาสินค้าสต็อกแม้แต่ชิ้นเดียว partner ของเราเป็นคนดูแลการสต็อกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือดูแลในเรื่องของการจัดส่งให้ด้วยทั้งในไทยและต่างประเทศถ้ามีการสั่งซื้อจากต่างประเทศคุณก็ไม่ต้องถือสินค้าสต็อกและไม่ต้องเสียค่าโลจิสติกแม้แต่บาทเดียวเช่นเดียวกันแต่ว่ายังได้คอมมิชชั่นในการขายนะครับในการขยายตัวสินค้าตัวนั้นเนี่ยอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมและที่สำคัญครับไม่มีความเสี่ยงผมพูดไปแล้วว่าไม่ไม่ไม่มีการสต็อกถูกไหมฮะเมื่อไม่สต็อกเงินไม่จมก็ไม่เสี่ยงที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณตัวเบามากๆข้อที่แปดครับไม่มีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของราคานะครับเพราะว่าเราทุกอย่างเป็น single price ทั้งในราคาต้นทุนที่เราได้เท่ากันไม่มีจำนวนชิ้นมากน้อยไม่มีผมทำก่อนนะครับเข้ามาทำสิบปีได้ราคา rate หนึ่งเราไม่มี rate ราคาครับทุกอย่างเป็น single price ทั้งหมดข้อที่เก้าเราเป็นระบบการจำหน่ายแบบ affiliate นะครับที่สามารถสร้างทีมนายหน้าขายได้แบบไม่จำกัดข้อสิบครับผมว่าข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนี่คือระบบลับที่เราจะเป็นระบบในการช่วยหา ชื่อของลูกค้าและคนที่ต้องการเป็น Affiliate นะครับเหมือนกับคุณเหมือนกันให้เข้ามาร่วมทีมกับคุณและมีระบบในการสอนงานแบบมืออาชีพให้ด้วยไม่ใช่แค่การหาคนให้แต่ยังมีการสอนเพื่อพัฒนาบุคลากรเหล่านั้นให้ทำงานเป็นและ professional ในทุกๆคนครับและนี่คือสิบข้อว่าทำไม Butterfly Effect ถึงสามารถตอบโจทย์และช่วยเหลือคุณได้ในแง่ของธุรกิจถ้าคุณจะทำวันนี้นะครับและนี่คือ partner ของเราครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับ Nu Skin Enterprise ครับเปิดมาแล้วสี่สิบกว่าปีนะครับทั่วโลกซึ่งดำเนินการไปแล้วมากกว่าห้าสิบประเทศทั่วโลกนี่คือประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่มี Headquarter ของ Nu Skin ไปเกิดขึ้นคุณสามารถที่จะขยายธุรกิจไปได้อย่างทั่วโลกเลยนะครับไม่มีข้อจำกัดเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับที่ Provo Utah สหรัฐอเมริกาปัจจุบันมียอดขายต่อปีมากกว่าปีละ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทหรือว่าประมาณสองล้าน billion ตอนนี้เปิดมาแล้วห้าสิบประเทศและที่สำคัญมีจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ Dow Jones หรือว่า New York Stock Exchange มีนักวิทยาศาสตร์มากมายครับมากกว่าเจ็ดสิบห้าท่านที่นั่งประจำวิจัยสินค้าและมีเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่อยู่ในองค์กรนะครับที่สามารถดึง Data มาร่วมวิจัยสินค้าและที่สำคัญเรามีการลงทุนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในการสร้างตัวแอปพลิเคชันเมื่อกี้ที่เราพูดถึงนี่ฮะคือกลุ่มสินค้าในไลน์ของที่เรียกว่าเป็น Beauty Gadget Beauty Device นะครับเดี๋ยวใน part สินค้านะฮะจะมีอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งจะมาเล่าในเรื่องของสินค้าให้ฟังว่าทำไมถึงมาเป็นสินค้า number one ของโลกและสินค้าที่เป็น beauty gadget แบบนี้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า ageLOC คือเทคโนโลยีที่ลงลงไปในระดับยีนเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าเปลี่ยนแปลงให้คนว้าวและที่สำคัญคือเกิดยอดขายจริงได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้เลยนะครับ